โอ้โห
สวัสดีครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับผมมื้อนี้
มันเศร้ายังตัดสินเศร้ายังมันเปลี่ยนทรงผมมันบ่เศร้าเกี่ยวผมมัน
ครับ มื้อนี้ เป็นวันใดว่าวันพุธบ่
พูด
วันพุธที่18ครับเดือน11 2563เนาะครับเนาะโอ้ มาหาอาจารย์ใหญ่ มามันตายแล้วก็เลยมาเบิ่งครับ ยังไงเนี่ย บุ
ช่วงบ่ได้เฮ็ด้งานเมื่อวาน
ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องเนี่ย
บ่ว่าง <laughs> ช่วงนี้บ่ว่างครับ
ส่งผมว่ามันไอ้
ช่วงนี้ อันข้าเฮ็ดอันนี้อยู่ตัว โม
เฮ็
่
ดหยังเอามาเบิ่งใกล้ๆดู
เฮ็ดอะไร ไม่ได้น้อยครับ
โอ้มันมืดเนาะ โอ้
เป็นเนี่ยน้อยครับ
โอ้บ่ได้ไปต่อนกนำกันหลายคลิปครับบ่ได้ลงคลิปจานอันเลยมื้อนี้
เฮ็ดเป็นเนี่ยน้อย
ก็เลยออกมาเบิ่งเป็นจั่งใดบ่
หมู่จะผ่านหมู่เป็นเนี่ยน้อยมันก็ได้ ปอดอยู่นี่
สิยืนจั่งใดล่ะนกแหม
ยืนได้อยู่
โอ้
ลองเอาเขาเบิ่งเทื่อนึงอยู่
ติเอาเข้าแล้ว
เอาเขาแล้ว
มาฐานบ่
มาทาน นอนเมียบ
เป็นจั่งใดก็ยากงานว่าติ เอามาเบิ่งนกเล่ายามมื้อคืนครับ นกมาเบิ่งยามมื้อคืนก็โอ้จั่งใดบุนกก็ได้ ตามมาเบิ่งนก จะจดคู่นกให้เบิ่งเบิ่งมันสิคู่บ่ครับ ติดตามเบิ่งครับว่ามันสิคู่บ่ แต่เมื่อกี้นี่คู่แล้วล่ะครับเทื่อหนึ่ง
ขึ้นยังวิ่นโอ้ย ยังขึ้นสิ ทำไมมีเศร้า มีเศร้าเอาเร็ว เอามาได้สิเอา เอา เร็ว เอาลูกเอา มันเร็ว ยังขึ้นเป็นกด
ยามมื้อคืนครับ
มัน
มาเบิ่งนกยามมื้อคืนเนาะ
นี่ ต่อกันนี่ซื้อ
มาเล่นนำแกล่ะครับ
บัดนี้เอาขึ้นหอยแล้วมันเหียดบัดนี้ บ่เสีย เบิ่งเอาขึ้นหอยเหียดเลยบัดนี้
เล่นนำแกครับนกได้อายุเบิดแล้วครับมีแต่นก ตั้งแต่ผมเคยลงคลิปไปแล้วมีแต่นกได้อายุเบิดแล้วล่ะอยู่ค่ายนี้ก็ได้ นะครับ
มันขึ้นมาทุกตัวแล้ว
แต่ว่ากับจังหวะที่ช่วงเฮ็ดงานเนาะครับช่วงเฮ็ดงานบ่ว่างบ่ได้ออกต่อจักเที่ย
งานบ่ว่างบ่ว่าง บ่ว่างมันก็มีนกต่ออยู่สองตัวนกฝึก
ใจมันก็อยาก ไปต่อซุมื้อล่ะครับต่อนกแต่ว่ามันก็ จำเป็นน่ะเนาะครับว่าเรา
ยามคืนมันเป็นจั่งซี้มันคืนมีแต่จกกันอย่างเดียว
แม่นเราเฮ็ดงานเนาะครับเฮ็ดงานชีวิตเราก็ต้องเฮ็ดงานนำ ว่า ต่อนกก็คือเป็นเวลาว่างจากงานไปมื้อวันหยุดเนาะครับวันรีแลกซ์ออกป่า ไปกินข้าวป่าเว้านัวหัวม่วนกัน
มึงเอาบักนี่มันหอยแล้วมันสิเหียดได้บัดนี้เด้อ
บักนี้บักหยังก็
บักมึงเศร้าฟังชื่อใหม่แล้วหัวมันหยองบ่เศร้าเดียวตั้งชื่อนี่เศร้าเลย
ตัวใดชื่อนี่เศร้า
นี่แหล้วสไนเปอร์
แต่ว่ามันชื่อหยัง
แต่ก่อนชื่อนี่สไนเปอร์
โอ้ยบักสไนเปอร์เปลี่ยนชื่อเป็นนี่เศร้า
นี่เศร้าหัวมันหยองดิ
นกเปลี่ยนชื่อได้ทุกอาทิตย์ทุกเดือนตัวนี้แหม
หัวมันหยองบ่เศร้าเทียไรออกต่อหัวหยองจังซี่แหล้ว
เต้ เป็นไดสำบายดีบ่เดี๋ยวนี้
มันก็ เรื่อยๆอยู่ช่วงนี้สำบายอยู่
เต้
มันบ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้ <laughs> ค่ายากเวียกยากงาน ค่ายากอันนี้นำ
โอ้ เอามาเบิ่งใกล้ๆแจ้งๆดู
อันนี้หน่อย อันนี้หน่อยนี่ออกปอดนี่ เฮ็ดเสือครับเสือพุ่น
เอ้า
พุ่น
ตัวไหน
บ่ขึ้นหอยบ่ได้ยังไง
มันเป็นหยัง
เงียบ
มันเหียกใสมันเซิงตัวนั้นน่ะ
นี่ดิ
นั่นน่ะ โอ
เงียบ้
โอ
มอง้เปิด
เสียหน่อยเสียหน่อยครับเสียหน่อยนอนกินเพิ่นว่า
มองเปิดที่นี้
นี่ครับเสียหน่อยนอนกิน
ทางนี้เป็นเสือนี่ เฮ็ดแบบถอดสิ้นได้เฮ็ดแบบ โม่ใหม่เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดสองหน้าได้พร้อม
โอ้ผมมา โอ้ผมมาเพิ่นเอาพะเนียดโซ่ผมเลยครับ
นี่ท่าแรกแล้ว เฮ็ดสองหน้าได้พร้อมนี่ เมื่อมันขันเขาตูดเลยนี่สองหน้าอยากได้สองหน้าก็ขันเขาตูดเลย ขันเขาตูดเลยนี่เป็นสองหน้า
โอ
แล้วก็ถอดออก้เฮ็ดเสือ
เอ้ยอกไม่หยังเนี่ยไปพอดีที
เอ้ยไม่
โอ้ยคือเบาแต่วะ
เบาไม่บ่ถึงขีด <laughs> ลงแรกแล้วนี่
ไม่ คือบ่เฮ็ดสองทางโลด
มันถอดได้แต่ว่าเฮ็ดไว้เพื่ออยู่นี่
เฮ็ดสองทางเลยบ่ต้องเฮ็ดเสียดอกเฮ็
เฮ็ดเสือนี่เฮ็ดเสืออันนึงเวลานั้นอยากถอดออกก็ได้
ดสองทางหน่อยเลย
เพื่อไว้ เพราะว่าเฮ็ดล็อกไว้อันเดียวเวลานั้นอยากขึ้นเสือก็ ขึ้นเลยเพราะว่า เวลานั้นถอดออกเลยในป่าอยากขึ้นเสือก็ขึ้น นกแค่ๆจังซี่นะขึ้นเสือเลย นกไปว่า เกียด ใบไม้ใบไหลไปตัว มันก็เพื่อไว้ แต่ว่านี่เฮ็ดไว้เพื่อไปภูเขาดอกนี่
เอาจังซี่ แนะนำให้
เฮ็ด
เอาจังซี่เด้อ เฮ็ดเป็นสองทางก่อนข้างคาอยากข้างคามือใดอยากเล่นเสียก็ให้เล่นเสีย
สองทาง แล้วมันก็ไปนำกันนี่ล่ะ
ข้างคาอยาก
มันก็ไปคู่กันแต่ว่าถอดน็อตได้ถอดตูดออกจาก
อืม เออ
เฮาขึ้นยาก ต้นไม้มันขึ้นเสือบ่ได้แม่นบ่เฮาก็เฮ็ดเป็นสองหน้าไปเลย
โอ้อยากให้เห็นตัวจริงเด้ครับมาตรฐานเลย
นี่ขันน็อตเข้าไปนี่ขันน็อตสองตัวนี่
เสือน้อย โอ้พะเนียดนก
ขันน็อต
พะเนียดนกดาวครับ เป็นพะเนียดนอกดาวที่เป็นเสียก็ได้ที่เป็นสองทางก็ได้โอ้ นอกดาว
เฮาถอดออกเฮาขึ้นเสียดายหน้าเดียว
เอา
หน้านี้เก็บไว้หน้านี้บ่ต้องขึ้น
เอา ตะบันนอกดาวก็ยังมีอยู่ที่เจอพะเนียดนอกดาวสร้างอันแล้วจานอันสายหมอบผมแล้วทีนี้
แต่ว่ามันสิถอดได้ตัวนี้มันถอดได้ครับนี่ถอดได้ถอดได้เฮ็ดแบบถอดได้
อ่า อืม
เฮ็ดแบบถอดได้ขันน็อตเข้าไปเลยนี่
มาฐานมาฐานมาฐาน
แล้วเฮาแค่ น็อต สกรูเกลียวขันปล่อยตายไว้อันนี้ก็เฮ็ดออกมานี่
ทาสีบ่สิบ่
บ่เอาจังซี่ล่ะลงแรกแล้ว
ทาสีบ่
ขวดแรกขวดหนึ่ง มันอยู่โอ้ย
บ่ได้เหียก
นี่เช้ายังวะมัดมือมันขึ้นมัน
ห่วย
เอาขึ้นหอยบ่ได้เอาลงมาเอาขึ้นหอยนะแม่นโลด
เอ้า
ว่าออกตอนนี่เอาดีขนาดนกปลาบ่ทันมันดอกเรื่องเหียด
เด้ อืม โอ้มาฐานมาฐาน
โอ้ยเงี้ยก็เฮ็ด
อันนี้ใส่น็อต MC
โอ้ยเฮ็ดอีก
แต้มเอาหรือยังไงเนี่ย
โอ้ยบิดบ่ติงเขากันแล้วนะ
อันนี้อิหยังเนี่ย โอ้ยอันนี้จอกน้ำเอามาใส่เนี่ย
เฮ็ดเอา
อิหยัง
หลอดไหม
ฮะ
หลอดไหม
โอ้ย เนี่ยครับ จอกน้ำเพิ่น บ่ใหญ่เด้ครับพี่น้อง
คืบหนึ่งคืบหนึ่งครับคืบหนึ่ง
นะครับ เบิ่งครับคืบหนึ่ง
คืบหนึ่งครับกว้างคืบยาวคืบครับ กว้างคืบยาวคืบครับเบาๆครับน้ำหนัก้
โอ
น่าจะมันรวมหมดเซ็ตเบ็ดเซ็ตทุกอย่างแล้วก็จะประมาณ 6-7 ขีดนี่แหละ
อืม
ประมาณนี้รวมหมดทุกอย่างแล้ว
มาหาเพิ่นเพิ่นเลยโซ่เพิ่นเนียดเลยครับ
ซุ่มนี่นะซุ่มนั่งเฮ็ดอยู่อัน <laughs> ออกแบบ
โอ้ย
บ่ไป
3 เดือนแล้วล่ะบ่ทันไปไสมาไสอยู่เพิ่นเนียดเลย
ใส่เฮ็ดแล้วบ่พอบ่ถึกใจมากออกนั่นแล้ว
ห้อยฝุ่นสีเต็มหน้าบ้าน โอ้ยอกอันนี้คือทรงมาตรฐานแต่ว่าคือจังสวยแต่ว่าเฮ็ดคือจังกะสวยแต่ว่า <laughs> เอื้อล่ะ เอ้
ไอ้จองูก็สิยิ่งเหล็ก
ย
ซื้อเลขให้แหน่
ยิ่งเหล็กเข้าไปนี่ก็สิตีโค้งตีโค้งตีโค้งมาเหล็กสองท่อน
ซื้อเลขได้อยู่บ่
อืม
ก็ซื้อ
ตีโค้งมาเข้านี่เลยนี่
57นั่นเด้157คือเก่า
นี่ตัวตีมัน
คือบ่ซื้อไปเรื่อยๆโลด
มีอยู่ตัวตีมัน
อืม
เอา 157 20 บาท
คน เอาเขา เป็นเสือ อันนี้
ก็เอาสองตัว
ผู้ใดเฮียกัน
บัก นี่เศร้ายังวะ
กูว่ามันมีภาษาให้เฮ็ดหยังกูว่าเฮ็ดหยังกูให้
ฉันมันมือมัน มือ
เกิบมัน
มันบ้าเงี้ย
อืม
กูสูบ
บ้า
พวนเพิ่นสิโซ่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 เซียนตี
เกิบมันเอาเอาแม่ป้าเบิ่งดูข้างหนึ่งมันเป็นสีใดป้าซื้อไปให้ตอนใด
ตัวนี้
ถุงสองเลยว่าซั่น
มันจะเปิดงอนมันถือเก่างอน
อืม
หัวว่าซั่น ซื้อใหม่อย่างดีเว้ย
มันจะขึ้นพอดี
โซ่แนวตี ครับ
นั่งให้
มันจะฝืนหน่อยเดี๋ยว
โอ้
หาแนวแก็บฝืนกัน มันตีกาวห่อนเดี๋ยวมันมืนอยู่หยอดกาวห่อนมัน
บ่ได้ดอกกลัวซื้อให้แต่ผู้ใด
ไหลลงไป ตัดอันนี้มันสิมืน
อืม
บ่มีคืน
เอาน้ำโคกหยอด <laughs> เอานี่มันกระเด็นใส่เฮาดิ เอาโอ
นี่เสือ
้
นี่คือเสือ
อืม
วันนี้จะเป็นท่านี้เก็บไว้เฮาบ่ต่อเฮาเอาขึ้นเก็บไว้ถอดค้อนออก
อืม อืม
เอาขึ้นหน้าเดียวเป็นเสือ
เป็นเสือ
แล้วเฮาขึ้นเฮาขึ้นพี่เลย
เป็นเสือหน้าเดียว
เสือหน้าเดียวเฮาขึ้นนี่ก็ได้แต่ว่าหลักเสาเฮาจะอยู่นี้
อืม
กันตัวนี้เขาสายไฟเด้เวลาถึงนก
เออ อืม
ไม่ติดหลักเฮา
อืม
ขึ้นเวลาขึ้นปึ๊บเป็นบ่หลักมันหลักเสาเฮาจะอยู่นี้เกาะสายไฟอยู่พี่
อืม นกต่อนกต่อเนี่ยบ่มีสิดิ้นเลย
สิเว้านำเดี๋ยวเขาสูตาย
เห็นมัน
นกต่อเนี่ยบ่มีสิดิ้น
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
บ่มันสิดิ้นได้อยู่บ่ตุ่มมันน้อยหมอบขันเลยบ่
ทดสอบบ่วะทดสอบบ่ลองทดสอบเบิ่งให้
นกต่อ
ลองว่าดิ้นเขาได้บางนี้เขาเร็วนี่บางนี้
บ่มันสิบ่
บางนี้เขาเร็วนี่
เอาขันลองดูเอาขันโอ้ลองทดสอบบ่ครับ
ลอง
ทดสอบเอานกเขาพะเนียดเบิ่ง
บางนี้เขาไปเนี่ยเร็ว
เฮ้ย
บางนี้มันเขาไปเนี่ยเร็วมันบ่เคยเกลียดพะเนียด
เอา นกบ่เคยเกลียดพะเนียดเอาเขาดูๆโลด
บางนี้มันเขาไปเนี่ยเร็วเร็วครับ
เบิ่งนี่เบิ่งใดนี่ ได้มาใส่
คูตะ เอาคูตะ
อืม
ไป
เอาผู้ใดเฮ็ด
ไปเนี่ยเร็ว
เอาเขาพะเนียดยามมื้อคืนเนาะ
เร็ว ไป
ปั๊บ
ขอเร็วครับ
เอา ใส่หมอบบ่
ใจเย็น
อืม
ต้องตัดหางมัน
ลองเฮ็ดแนวหลอกให้ดีเด้อ อืมพอดีกับนกเลย พี่น้อง ครับ
มันจะดีน้อยกว่านี้
โอ้เต็มตุ่มตุ่มเต็มนกเลย เอาครับผม
<laughs> นี่เดี๋ยวยืนได้อยู่นี่
ตุ่มเต็มนก
ยืนได้อยู่
โอ้ต้องตัดหางพร้อมแล้วนี่
ตัดหางมาสำหรับพุ่นเพื่อเนี่ยตัวนี้สำหรับเตะตัวพุ่น
โอ้มันหมุนบ่ทันต้องตัดหางโอ้นกหมุนโอ้
ต้องตัดหาง มันหมุนได้อยู่ ตัวนี้มันหางมันยาว
โอ้มันน้อยโพดว่ะ
โอ้
มันน้อยโพดนกเวลานกมันหมุนนกปลามันบินมามันบิน
บ่ได้เอาผ่าออกบ่ได้เอาได้ออกมันสิต่ำลงมาอีก มันพัดไปนะ
โอ้มันแม่นบ่วะ
แมน
ไอ้ตูนสัตว์นกต่อเด้เจอไฟบังคับมีหน้าที่ขันอย่างเดียวตัวนี้
มันค่าหางมัน
อืม
ไหนมันอ้วนได้อยู่มันติดหางมันซื่อๆกันหางมันสั่นเขาต้องตัดหางมันออกบางนี้บ่ได้ออกแล้วเทีย้เห็นว่ามันติดหางมันอ้วนบ่ได้บักต้องบอกพี่
โอ้ โอ เพิ่น ลองพะเนียดให้เลย
นี่ต้องนี่หางกินนี่นี่เห็นบ่นี่นี่มันอ้วนได้พอดีหมุนติ้วติ้วเลยบางนี้
บางนั้นมันไวอยู่
พวกนี้มันติดหางมัน
อืม
พุ่นปะเนี่ยมันว่างโคโลอยู่พุ่น
ติดหาง
เนี่ย บางนี้มันแต่ว่ามันอะไรกับปะเนี่ยเลี้ยวนี่
อื
<laughs> เรื่องของปะเนี่ยนี่คล่องคัก
ม ปากคือยาวแต่ว่า
มีขลุ่มอยู่นกตัวนี้
เอ้าปากมันดิ
ขลุ่มหลายอยู่
เอา
เบิ่งสิให้เอาบักนั่นเขาบัดนี้เอาบักอีกบักนึงเขาให้เบิ่งบัดนี้มันสิหมุนตัวนั้นสิพอดี ตัวนี้มันบ่แม่นพะเนียดมัน
อืม
พะเนียดของไผของมันตัว ไป เข้าบ้านลูก ไป เร็ว เร็ว เออมึง
อืม
บอกเลยคือนกเนาะ บอกได้ครับ
โอ้ยน้ำแม่ก็บ่เปลี่ยนจักเที่ยเนาะอาจารย์เอ้ย
โอ้นี่ไม่สิก็ได้มันใส
อุ้ยปาก บักนี่บักใดก็ บักปากยาวบ่เนี่ยบักเตย
เอ๊ะ เออ มันปากมันลางกับผลมันบ่จบจอดกันดอกมันเพราะว่ามันเป็นจังซี่ล่ะ เพราะว่านกมันปากมันยาวกว่ากัน
อื
ลางกับบน
ม
เบิ่งเอาบักนี่เขามันพอดี
บัก บักปากยาวดินพะเนียดดีๆตะกี้น่ะ
เออมันซะดิ้นแล้ว
เอาตอนนี้เซาดินแล้วติ
เออบ่ดิ้นแล้วไล่เขามันง่ายพร้อม ไล่เขาบ่ดิ้นแล้วเห็นบ่อยู่กับคน
อืม
เห็นบ่ตะกี้มันดิ้นโอ้ยตุ่มแตกตัวนี้หางมันสิงาม
เอาครับ แบ่งบ่เนี่ยสมมุติอ่ะ
ว่าจะแบ่งเงินแล้วตัวนี้คันมีคนอยากได้ก็ได้
อืม
เอาไปแบ่งให้นี่แต่ว่ามีขลุ่มตัวนี้
เอาครับเปิด
มีขลุ่มอยู่
จารย์อันเราว่าเราสิเปิดเด้อครับผู้ใดเบิ่งคลิปก็ ลองคอมเมนต์มาเด้อครับบ่ได้ว่า ราคา
ราคายังค่อยบอกกัน
ก็บ่ปานใดหรอกครับผมจั่งค่อยมาคุยกัน
ไป
นะครับ
เอาไปเนี่ยเร็ว
เอา เดี๋ยว
เร็วไป
เราสิเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งยามมื้อคืนน้อยอาจารย์นั่นน่ะ
ไป เร็ว
เอาครับเบิ่งเด้อ
ไปเข้าไปพะเนียด
โอ้
เร็ว
อย่าไปไล่มันถอนยามมื้อคืน
อะไรมันเหรอ
โอ้ย
ไป
โอ้ยพอล่ะพอล่ะยามมื้อคืน
เร็วเร็ว
เอาครับเอา
ไปไป ลุกละเร็ว
<laughs> ไม่ แง่ตาคน
เร็ว
โอ้ลูกแม่เว้าแรงแต่ลูกหลาเด้อ
ไป ห้องแห้งตัวไป
อือพอดี
ไม่พอหรอก
อืม
บ้านไหนงาม มันอยากรุดงาม บางนี้มันจะพอดี บางนี้จะพอดีมัน พอดีตัวมัน เห็นบ่ ไปขึ้นค้อนลูก
โอ
เร็ว ขึ้นค้อนเร็ว
้
ไปนั่นเห็นบ่ นั่นพอดีมัน เห็นบ่พอดีมันปั๊บเลย มันน่าผ่าเอากระดาษออกกระดาษมันจะตำลงอีก
อืม
เห็นบ่บางนี้มันจะพอดีมัน เอาเขาลายเทียดเอาเขาเหียด
โอ้เอาครับ
เหียดดี
ฝากติดตามอาจารย์ <laughs> วันนี้จริงน็อกดาวน์ไว้เด้อครับเด้อ
จริง
เป็นเด็กซิ่งน็อกดาวน์ บ่ได้พ้อกันโดนก็เลยมาเยี่ยมเยียนเรานะครับ นกเราก็หลายคือเก่าล่ะ เอ้า
แบ่งอยู่ดอกนกมื้อนี้ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาแบ่งอยู่
ยากการยากงานครับ โอ้
ราคาบ่
ราคาจังค่อยมาคุยกันครับเราว่าเราสิแบ่ง
เพราะว่ามันขึ้นทุกตัว
เราสิแบ่งนกอยู่ครับ
แบ่งอยู่แบ่งอยู่
ว่าสิแบ่งอยู่
นกต่อนี่นกต่ออันนี้ก็อยากเอาแบ่งอยู่มันปวดหมู่
โอ้ลายงามเด้หมอนี่
มันปวดหมู่บักนี่
ใส่ได้แล้วตัวนี้
รำคาญมันหนวกหู
เต็มขนมันแล้ว
มันเหียดเหียดบ่เซาบักนี่ รำคาญมัน
ห่วยลำคาญยังนกอะ
มันเหียดบ่เซาบักนี่พามันปวดหมู่อะนะบักนี่ก็มันเหียดบักนี่ก็เอาตาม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 
<laughs> เอาโอเคครับนี่ครับตัวว่าแล้วว่าเราจะเปิด นะครับผู้ใดรับชมคลิปอยู่ ก็ ลองคอมเมนต์มาเด้อครับคอมเมนต์มา ส่องผมส่องเจษฎานะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5นี่แหละครับ
มันตะกี้มันดิ้นดิ้นปีกแตกนี่มันบ่ดิ้นแล้วมัน
ผมก็งงอยู่ว่านกตัวนี้แต่ก่อนเคยเอาไปต่อนำกันดินสนั่นหวั่นไหว
ดิ้นตุ่มแตกเลยนี่มันบ่ดิ้นแล้วเขาบ่เงียดง่ายไล่เขาง่าย
นี่ โอ้ยนกมันเต็มพร้อมเล่นแล้ว
บ่ได้ดิ้นจักเที่ยยังว่าหางยาว
นก พร้อมเล่นเลย เอาโอเคครับ
คือ ก๋วยเตี๋ยวมากินนั่นเลยเตี้ย
ตอนนี้แหละเด้อครับ เอาเฮาฝากคลิปว่าบ่ได้พ้อกันโดน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่ได้พ้อกันโดนเพิ่นก็เขินๆแหน่
บ่ได้พ่อโดน <laughs> บ่ได้ออกคลิปเลยช่วงนี้ค่าเฮ็ดงาน
ครับผมฝากติดตามด้วยเด้อครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับผม
นก ก็กำลังซ้ำนกอยู่แต่ว่ามันก็ขึ้นอันตัวนี้ก็ ฝึกแล้วได้แล้ว มีนก หัดฝึก3ตัวอยู่นี่
โอ้ครับ
นก
ครับผมสวัสดีคร
รอให้อายุพงครับสวัสดีครัับ
บ